เนี่ยต้องโดนจนได้บอกแล้ว นั่นไงช่วยเกิดช่วย โดนจนได้ โดนจนได้เนี่ยเนี่ยมันต้องโดน ว่าแล้วต้องโดนจนได้ โดนจนได้นี่ไงนี่ไงโดนแล้ว โอ้โห โดนจนได้ว่าแล้ว เนี่ยต้องโดนจนได้บอกแล้วมา โดนจนได้ เฮ้ยอย่าบอกว่าหลุดอ่ะไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดย้อนโอ้โหปลาแรง คิดว่าหลุดนะ ปลาน่าจะวิ่งย้อนอ้าวโดนอะไรอีก อืม ออกไหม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 ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว โอ้ยยิ่งเอายากอยู่ ปลาค่อนข้างกัดยากอยู่นะครับ เพราะว่ามีเรือเยอะแล้วก็เขาวิ่งนะครับเขาเขาวิ่งเขาวิ่งตามปลา มาตัวสวย ตักขึ้นมากัน ตัวสวยเลยนะครับ เป็นกระสูบ อ่างเก็บน้ำแม่ท้อนะครับ อึ๊บ ป่ะมีแต่ตัวที่สวยเลยนะครับตัวงามๆเลยไซส์ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ ที่นี่ แต่เวลาเขาขึ้นเหมือน เหมือนจะตัวเล็กนะครับแต่ว่าน่าจะเป็น ตัวใหญ่น่าจะอยู่ข้างล่างนะคุมฝูงอยู่นะ เพราะว่าตอนขึ้นมองเห็นไม่ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะครับ โอ้ เสียงขึ้น พอ เก็บปลาก็ขึ้นเลย ชุดตัวกัน นี่นะครับ อ่างเก็บน้ำแม่ท้อ กับกระดี่ยี่สิบกรัมนะครับ ของ Steplure นะครับ กระสูบฝูง เขาขึ้นไล่ปลาเล็กนะครับตีไปก็เรียบร้อย โอเคเดี๋ยวเราลุยกันต่อ หาแต้มต่อไปกัน โอ้ถึงถึงถึงช่วยช่วย โอ้โห นั่นไงช่วยเกิดช่วย นึกว่าจะไม่ช่วย โอ้โหรอนานมากเมื่อกี้ นึกว่าจะไม่ช่วยให้นะช่วยนะ เป็นกระสูบฝูงนะครับ ขึ้นไล่กินปลาเล็กนะครับ แล้วเราก็ตี เหยื่อใส่เลย แต่เมื่อกี้โหผมนึกว่าจะไม่เอานะ รอนานรอนานมาก กว่าจะตามมาช่วย ใช้สวยเหมือนเดิมใช้สวยเหมือนเดิม มีโลนะครับ มีโลมีโลมาแรงตอนนี้ ตอนแรกไม่ยอมแรง มาลุกขึ้นมาลุก ประมาณโลได้นะครับ เป็นกระสูบอ่างเก็บน้ำแม่ท้ออีกแล้วนะครับ อุ้ย สามทาง ระวังด้วยนะครับ สำหรับ นักตกปลานะครับ ที่เป็นเบ็ดสามทางนี่ <laughs> อย่าล้อเล่นนะครับ เข้าไปนี้ต้องหักตัดเบ็ดอย่างเดียวนะครับ ตัดตัวเบ็ดอย่างเดียว โอเค เป็นกระสูบนะครับ อ่างเก็บน้ำแม่ท้อ กับกระดี่ยี่สิบกรัมนะครับ ของค่าย Steplure นะครับ สีชมพู โอเค เดี๋ยวเราลุยกันต่อ ปลาไล่ปลาเล็กนะครับ ขึ้นดี น่าจะ น่าจะมีแต้มอีกแน่นอนนะครับ ไปลุยกัน โดนจนได้ ขามือเลยขามือเลย มา แหม ห่างมากนะกินห่างนะครับปลาขึ้นดีก็จริงนะครับแต่ว่ากัดยาก ไม่ใช่ว่าจะกัดทุกไม้เลยนะครับที่ตีไปกัดยากเหมือนกัน ไซส์ปลาน่าจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับเนี่ยไซส์ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เราใช้เหยื่อค่อนข้างใหญ่ แต่ก็เต็มปากอยู่ดี เอ้าเอ้าเอ้าอย่าดิ้นอย่าดิ้นดิ้นคันคัน กึ๊บ โดนคันพอดี อ่าโอเคครับ ตัวนี้ไม่ได้ใหญ่มากนะน่าจะเป็นเพราะว่าปลาไซส์เล็กอย่างที่ผมบอกเคยบอกไปคลิปก่อนนะครับว่า ปลามันตัวเล็กนะครับแต่ว่าจะมีตัวใหญ่อยู่ข้างล่างเนี่ย ไซส์นี้เขาจะค่อนข้างจะกินยากหน่อย โอเคเดี๋ยวเราลุยต่อ โดนจนได้เนี่ยเนี่ยมันต้องโดนว่าแล้วต้องโดนจนได้ แม่ขึ้นกินปลากระจกนะครับ เดี๋ยวตกลงไปช่วยเลย ไม่รู้ว่าจะย้อนแสงหรือเปล่านะ อู้หลุด หลุดหรือเบ็ดง้างเนี่ย โอ้ยตึงด้วย โอ้เป็นงาวว่ะ โอ้ถูกเลย โดนจนได้นี่ไงนี่ไงโดนแล้วโดน แม่ คืนพอดีเลยครับผมก็มุ่งหน้าไปข้างหน้าอย่างเดียวเลย มันลมแรงด้วยนะครับ ไหน ลากกระเสียงออกเลยอู้ตัวสวยตัวสวยตัวสวย อุ้ยตัวสวย นี่เป็นคันกระสูบนะ ตัวสวยตัวสวย เดี๋ยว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  มาแล้วมาแล้ว มามามา ตัวสวยเลยนะครับ นี่โอ้โห ต้องเบาๆนะครับเพราะว่าเบ็ดเรา เป็นเบ็ดกระดี่แค่สิบกรัมนะ ความแข็งอาจจะ สู้กับปลาใหญ่ๆลำบากเราก็ต้องเบาเบรกให้เขาหน่อยนะครับ มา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  เรียบร้อย ใส่โล น่าจะประมาณโลนิดๆนะครับแต่ว่าด้วยชุดคันที่เราเป็น ชุดสำหรับตกกระสูบนะครับจะค่อนข้าง อ่อนนิดนึงนะครับ เอาหลังจากที่ตึงๆแล้วหลุดไป มาจนได้นะครับกับกระสูบแม่เทาะ ชะโดตีไม่ได้แน่ครับเพราะว่าลมค่อนข้างแรงนะครับหมอไม่เห็น เราเรือก็จะมีเสียงชะโดเขาจะตื่นนะครับนี่กระสูบดีกว่ากำลังมัน นี่นะครับกระสูบแม่เทาะ อืมตัวสวยเลย กับกระดี่สิบกรัมนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลุยต่อ อ่ะสวยมาก โอ้โหโดนจนได้นี่ไง ขึ้นฝูงอย่างนี้ไม่รอดไม่รอด น่าจะกินปลากระจกนะครับ ถ้าอย่างนี้ไม่รอดนะครับ กระดีใหญ่ด้วย มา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  ขอยกนะครับเพราะว่ากระดีใหญ่ตัวเบ็ดแข็งแรงนะครับแบบนี้ไม่ต้องกลัว เป็นกระดียี่สิบกรัมนะครับนี่นะครับ อ่ะจับไปดีกันนะ ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น นี่นะครับเป็นกระดียี่สิบกรัมนะครับกับกระสูบแม่ท้อนะครับ โอเคฝากด้วยแล้วกันยี่สิบกรัมกับกระสูบแม่ท้อ ช่วย โดนจนได้ว่าแล้วเอา มาถ้าขึ้นอย่างนี้โดนแน่ เป็นกระสูบไม่ท้อนะเดี๋ยวยังไม่ยังไม่ขึ้นเรือยังไม่ขึ้นเรือ มาลากมาลากมา โอ้โหตัวสวยด้วย ตัวนี้เป็นกระดี่ยี่สิบกรัมนะครับเหยื่อที่ใช้ ใช้สิบกรัม <laughs> ตัวเบ็ดจะง้างนะครับแล้วก็มันไม่ทันใจนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นยี่สิบไซส์สวยด้วย ต้องใช้สวิงต้องใช้สวิง ตัวสวยนะครับตัวสวยอาจจะโหลกว่าได้นะครับตัวนี้ โอ้โหดูคัน เป็นคันกระสูบนะครับ โลกว่า เอาเรื่องตัวนี้เอาเรื่องเอาเรื่อง ยาวเฟื้อยเลย ตัวสวยตัวสวยนะครับตัวนี้เดี๋ยวมาให้ชมกันนะครับ ขอ เปิดกัน มามามาให้มาให้ชมกัน เป็นกระสูบ อ่างเก็บน้ำแม่ท้อนะครับอยู่ที่จังหวัดตากนะครับ วันนี้ลมแรงแต่ว่าเพิ่งเบานะครับลมเพิ่งเบาพอพอลมเบานี้ก็ไล่ตามปลาได้เลยนะครับ เหยื่อเป็น กระดีนะครับยี่สิบกรัม ของค่าย Steplure นะครับกับกระสูบไซส์สวย อ่างเก็บน้ำแม่ท้อ ตัวนี้สวย โอเคเดี๋ยวเราลุยกันต่อนะครับ